ที่เรียบร้อยแล้ว
ย่าถ้าเกิดว่ามีเยอะมันกินยุ่มยาก
กราบสบายดีมื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวเกิดเทงหน้าน้อยเนาะทุกคนมื้อนี้ก็พาทุกคนไปหาหอยหอยกาบกี้เนาะหรือว่าหอยกี้นั่นมื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเบิ่งลมพัดเย็นแห้งจ้ะวะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่ามันละได้บ่หรือว่ามันแล้วเลอนะแต่ก็ค่อยก็ยังบ่เคยหาจักเทื่อดอกนี่เป็น อี พี แรกที่หาหอยกาบกี้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำเดียวว่ามันละลายซ้ำเลอนะแต่ว่ามันเป็นเลอหาอยู่อยู่ห้วยทุกคนแล้วก็เป็นสายหน้านะมันไหลลงห้วยผมก็เลยหาเก็บไว้เมื่อกินแรงถ้าเบิ่งมันละได้บ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำเดียวเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้วยแล้วทุกคนมันจะอยู่น้ำน้ำเนี่ยนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งน้ำเดียวว่าได้บ่เดี๋ยวมันจะเป็นขี้คุยแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวมาหางมน้ำเดียวว่ามันละเป็นแนวเลอว่ามันละได้บ่มันอยู่น้ำห้วยนี่แหละทุกคนจักมันเป็นแนวเลอเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรามาจกมองอยู่ตอนนี้มันจะเป็นขี้คุยอยู่มีมี่ทุกคนเลย
ตอนนี้เราก็มาฮอดดอนหาแล้วทุกคนห้วยที่เราเว้ากันแล้วแหละแต่เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันละได้บ่อยู่นี่นะหรือว่ามันมีได้แล้วแล้วก็เราก็ย้ายบ่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวหอยนี่มันอยู่ในขี้ดินเราก็ลองควัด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 เบิ่งควัดไปเรื่อยๆจนจนน้ำเข้าเล็บมือพุ่นแหละ <laughs> ก็ย้อนยากนะก็เลย
ได้แล้วทุกคน หวายได้แล้วทุกคนคือมันลายแห้งนะแบบเฮ็ดน้ำแจ่วซีฟู้ดกินแซ่บแห้งนะมื้อแรกนี่ติดตามเบิ่งน้ำเดียวเด้อทุกคนเด้อได้แล้ว อีกาจับเขาเลิกคนยันงู <laughs> ยันงูเอา เดี๋ยวทุกคนได้แล้ว ก็มันมีตัวน้อยตัวใหญ่ทุกคนเดี๋ยว ได้หลายแล้วทุกคน ภาษาโห้ยมันลงเลิกลงไปเลย ได้แล้วทุกคน นี่ โคตรใหญ่เลย เออ ได้เลยทุกคนได้ป่ะ คือมันลายแห้งนะแบบ มันเกิน งมแบบงมคล้ายคืองมปลาเลยเลย มันจะมีคือกับงมหอยคมเลยทุกคน คนละแนว
และแล้วก็ย้ายว่างแล้วทุกคนย้ายลงมาลุ่มนี่แหละ ควาดไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆตอนแรกว่าจะลงไปห้วยทุกคนแต่เลยลำห้วยมันยังหลายอยู่
คือลายแห้งนะ หอยก็ได้
หลังจากคัดไปคัดมาก็ได้แล้วทุกคนได้น้อยเยอะเลยนี่ได้แต่เป็นตัวน้อยแต่ตัวใหญ่ว่าเราทันได้พบ เดี๋ยวเราคัดต่อไปเลยเดี๋ยวมาลุ้นลำเดียวว่าเราได้หลายซับเลอร์มื้อนี้นะ
นี่ทุกคน ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวทุกคนได้ละ ว้าวทุกคนได้สองตัวเลย ทุกคนได้ละ คือลายแห้งนะ เดี๋ยวทุกคน หน่วยใหญ่แห้งนะทุกคน สองแล้วทุกคน อีกสามเลย ปีงบ่วะ เดี๋ยวทุกคน ลายแห้งนะจังหวัดนี้ คือว่าย่านปีงทุกคนมัน มันน่าจะมีปีงอะไร ตัวใหญ่แห้ง นี่ทุกคนสองตัวเลย คือลายแห้งเลยทุกคนมันเป็นแบบน้ำคาดว่างแล้วมันขึ้นมันตามน้ำสายห้วยนี่นะ นี่ แบบมันคล้ายคือคือหอยพุทธวะ นี่ทุกคนโคตรง่ายเลย ก็ก็มีหูนะว่าแต่ละบ้อนของห้องว่าเนี่ยเลย ได้หายุ่มมันน้ำขี้ดินนี่แหละนี่ คน <laughs> คนเป๊ะบ่วะ ทุกคน นี่ก็คือหอยกับกี้นะทุกคนบ้านเขาห้องว่าหอยกับกี้แต่ว่าดอนอื่นเขายังมีหูว่าเขาห้องเนี่ยเลย ทุกคนเฮาก็ จะเลาะลงไปเตอร์พุ่นเนาะ ว่ามันละได้บ่รู้ว่าแนวเลิศนี่นะ นะครับไปเบิ่งน้ำเดียว เบิ่งเฮาบันเฮาเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นตามี่อยู่เลยทุกคนแต่ว่ามัน เดี๋ยวเราเฮามาเฮารอมางอบมือว่างนี้ทุกคน ว้าวทุกคน นี่ คิดว่าปิ่งจับ เดี๋ยวทุกคนได้แล้วทุกคน ว้าวทุกคนตัวใหญ่เลยทุกคนตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ น้อยบ่วะ เดี๋ยวทุกคนเยอะเติบ ลายแห้งทุกคนลายเลยอยู่นี่ เดี๋ยว มือต้มเฮ็ดผัดกินกับแซ่บหอยนี่เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแบบน้ำจุ่ม ตัวนี้มันตายแล้วคนมันตายแล้วไม่ได้ มันอันนั้น เมาปีงบ่วะ <laughs> ย่านปีงจับตัวเองก็เพราะย่าน นี่นะคน มันจะอยู่ในดินนี่แหละ ลายเกินบักเตอร์ นี่ เออว่าไปว่ามา งมบ่อนเดียวแล้วก็พ่อกินแล้วได้ซ้ำเยอะกินนี่สิ ทุกคน ตอนนี้ตายทุกคน ว้าว ตายโอ้จักตัวนี้ ตาย พอแล้วทุกคนเด้อแต่ว่ามัน พอ คือพ่อแล้วนะทุกคนมันได้พอกินละคือว่า หาพอกินตัวเองนี่ละมันก็ มันก็มีหลายอยู่แต่ว่ามันเอาเอาซ้ำกินซ้ำกินเนาะทุกคนเอากิน กินผู้เดียวย่านกินมีเม็ด
เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเอ็ดกินเลยทุกคน นี่ทุกคนหน้าตาของเมนูของเฮามื้อนี้ก็มีผักแด่ผัก หอมป้อมแล้วก็หอมบัวแล้วก็น้ำแจ่วซีฟู้ด แล้วก็หอยของเฮาเป็นเด้อหน้าตามันผ่านเลยว่าทุกคนได้อยู่ได้ เป็นได้เป็นได้ มื้อนี้ก็กิน กับแม่ตู้ส่วนแม่ตู้เพิ่นกินลำเพิ่นก็มีกินทุกคนเลยกินคนเดียวกับ กับข้าวเพิ่นมาลิ้นลำมื้อนี้ กิน
มันเป็นในในมันกินหยาไม่กินเนาะ
เพิ่นก็เว้านำ
แล้วทุกคน
มันเป็นเรื่องหยาไปกินพวกงอมเจ้าเจ้า
หิว
อืม
น้ำแจ่วเออเฮ
แพ้วดิ
ผักแพรวผัก อันนั้นหอมห่อหอมป้อมอันนี้
มีกิน
บ่
สารนงงนงควายให้เลย
ไม่ได้กินน้องว่าน้องฝ้ายก็ไม่กิน
แล้วทุกคน เมื่อกี้เลยดิ
กินเด
มัน็ข้าวอะไรเกิด
กเกิดนะ
กินไปเยอะนะ
เราเราเรา เราเราไปเยอะ
เดี๋ยวมันก็ชอบไป ได้ได้เออพูดมันพูด
อืม
ข้าวเหนียว
กินหมูกระทะได้เกิดเนาะ แต่แซ่บบ่ได้น้อยเยอะดีเนาะ
เนาะ
กูเยอะเลยหมูกระทะเกิดมึงเฮ็ดเป็นติ นี่เป็น
ไม่เคย อืมเคยกินอยู่แต่ไม่เคย
อืมมึงแซ่บติมึง
อยากกินแต่จุ้มไปเลยนะ
อืมหมูกระทะอันไหนมีก็เม็ดเยอะคืออยู่ร้านอาหารใช่ไหมสั่งเอาเนาะ
ตั้งเอาไว้
มีกระปูมีอย่างเนาะ
บักเกบัก บักอ้านี่หันของไปช่วงวันนั้นคือปะกะมีได้ตีนป่ามานี่นะ
อื ม
ได้ที่เกี่ยวข้าวกินคำปั๊บ
สนาย แจ่วมึงวำเนี่ยนี่
ไม่ได้กินไปเลยเลย
เมืองแม่ สนายแจ่ววำได้ไหมกะไอ้
มันได้ใช่ไหม
แล้วก็ข้าวเหนียวทุกคน
กินอยู่ได้
หอยที่เฮาหอยที่เฮาไปงมอยู่อยู่
เรื่องจังหันมือเช้า
อยู่อะไรเลย
มันมีที่นะกินเงินเล่น
เขาหอยพวกอยู่บน
ครับอะไรไปรู้ซื้อ
กาแฟ เนื้อ
ก็ไปรู้ซื้อว่ามันเขาหอกว่าแล้วเลย
ถ้าอาบน้ำได้ดิอุ่นน้ำต้มอยู่ดิต้มน้ำอาบอยู่ดิต้มน้ำอาบได้ มีหาไหมมียัง
ได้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 แล้ว
มันต้มน้ำลาได้
เออ
มาทุกคน
ไม่แดงไม่เหลือก็ต้มอับ
มาตัวเราไปกิน
อืม
จำยัดจะปะเลยกะ
กินไหมยัง กินเป็นได้
นะ
น่าไปกินบักเทพ
อืม
มันเจอบักเทพแล้วได้ เจอบักเทพเรามากินเราเป็นเราแบบเป็นคน คือคือคือบักเทพ
ย่าถ้าเกิดว่ามีเยอะไปกินยุ่มย่า
ฮะ ยาอะไรก็ได้ ยาอะไรกูก็ได้
แล้วคนผักหอมงามๆเลย
ได้บังเกิด
อาจารย์โหดได้กูนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อดำ ถือแพร่ดำ
แจ่วรับแจ่วแจ่วซีฟู้ด
ถือชิ้น นายปิ้นหน้าปิ้นมามันเสือคอยเลย จะพ่อมป้อนบ้าน เอาขึงเขาไปลงป้อนบ้านไปเพื่อไม่จีบ่เกิดป้อน ทาดทาดทาดไปค่ายอันนั้น
หอม
บักกะผู้มักมาละอ้าว่าแต่บักเกิด
ไปพี่น้อง วันนี้แบบตู้มาเล่นน้ำ พอเรากินแล้วมากิน แล้วทุกคนคลิปนี้ก็จบเพราะสัปนี้เดี๋ยว ขอตัวไปอาบน้ำก็น้ำแล้วอาบ เยอะน้ำก็มาดานกินบีเม็ดใช่ไหม เดี๋ยวเจอกับเฮาคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ